สวัสดีครับผม สวัสดีครับธงชัย ชาแนลครับผม นะครับ มื้อนี้นึ่งข้าวครับ นะครับ วิธีการว่าเฮ็ดให้หวดดำนะครับ แต่ว่าอันนี้บ่ทันละครับ นะครับ กันแนวไฟไว้ครับ หวดสิบ่ดำครับ ครับ ลางเทื่อมันก็ไฟแฮงไหมครับ คันไฟแฮงครับ หม้อก็ดำ หวดก็ดำครับ นะครับ นี่เป็นวิธีนะครับ กันบ่ให้หม้อดำนะครับ หรือว่าหวดไหม้นะครับ แต่ก็ไหม้คือเก่าครับผม เพราะฉะนั้นก็ไหม้ละครับหวด สวัสดีครับ